แต่จู่ๆก็มี user คนหนึ่งซึ่งเป็นรอง top donate นะ donate เข้ามาด้วยเงินเพียงแค่ หนึ่งพัน เยน และเขียนบนหน้าจอในไลฟ์ครั้งนั้นว่า 彼の名前は真田ชิโร่โตเกียวに住んでいます私は彼に以前会ったことがありますเขาชื่อซานาดะชิโร่อยู่โตเกียว ฉันเคยเจอเขาแล้วครั้งหนึ่ง ทุกคนตกใจที่อยู่ๆก็มีชื่อของซานาดะชิโร่ปรากฏขึ้นมากลางจอซานาดะชิโร่ที่กำลังดูไลฟ์อยู่นั้นน่ะแทบจะตกตะลึงไม่เชื่อสายตาตัวเอง และทันใดนั้นอยู่ๆเน็ตก็ตัดไป หมายถึงว่าลอง donate พอ donate ขึ้นมาปั๊บแป๊บเดียวก็ถูกตัดไปเลย ตัว live stream ได้จบลงทุกอย่างอยู่ที่ความเงียบ แต่ช่องแชทยังคงไหลกันต่อไป คนยังคงถามกันอยู่ว่าซานาดะชิโร่นี่คือใครอ่ะ อันนี้คือจริงไหมเนี่ย top donate คุยกับเราหน่อย ลอง donate คุยกับเราหน่อยว่ากันไป ก็มีการถามถึงขนาดนี้ บางคนก็บอกว่าจะลากคอซานาดะชิโร่มา บางคนก็บอกว่าจะขอรูปพรรณสันฐานบ้าง บางคนก็ขู่ทำร้ายชิโร่ว่าเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ชิโร่ไม่พิมพ์ ไม่พูด แต่เขาเห็นทุกอย่าง เขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขาตัดสินใจปล่อยให้ช่องแชทมันไหลไป เขาลุกออกมาจากโต๊ะคอมพิวเตอร์ของเขา และเขาก็นอนลงไปที่พื้นกับฟุตอนของเขา แล้วเขาก็หลับลงไป เปิดคอมทิ้งไว้อย่างนั้น ในเช้าวันต่อมา ชิโร่นั้นนอนไม่หลับอยู่แล้วทั้งคืน เขาเนี่ยลุกขึ้นมานั่งตัวแข็ง และเขาก็นั่งคิดว่าการที่เขาไม่ donate เนี่ย มันนำมาสู่เรื่องราวอันน่ากลัวเช่นนี้ได้ยังไงกัน ความรู้สึกผิดและความรู้สึกไม่เข้าใจ รวมถึงความรู้สึกสองแง่สองง่ามว่ามันคือเรื่องจริงหรือเป็นแค่ความฝัน แต่เมื่อเขามองไปที่ด้านขวาของเขา คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นยังคงเปิดอยู่ ช่องแชทเริ่มสงบลงแล้ว แต่มันชัดเจนว่ามันไม่ใช่ความฝัน ผ่านไปอีกวันสองวัน ชิโร่ก็ไปทำงานตามปกติ ชิโร่เลือกที่จะไม่ดู VTuber เลย แล้วก็เลือกที่จะไม่เปิดคอมซะด้วยซ้ำ พยายามทำตัวปกติที่สุดในที่ทำงาน เขาทำงานอย่างปกติของเขาจนกระทั่งมีเพื่อนร่วมงานเนี่ยเดินมาแล้วก็เอาจดหมายมาวางให้กับเขา ก่อนที่เพื่อนร่วมงานคนนั้นจะเดินออกไปซานาดะมองดูแล้วก็พลิกกลับมาที่ชื่อที่ส่งมาจ่าหน้ามา มันเขียนไว้ว่าซานาดะชิโร่โดเรวาอุซาเนียโกสุคิคาเรถึงซานาดะชิโร่จากคนรักอุซาเนียโกชิโร่ผงะตกใจ พอเขาแกะออกมาเขาแทบจะตกตะลึง เพราะสิ่งที่เขียนข้างในนั้นน่ะมันคือกระดาษที่พิมพ์ด้วยข้อความภาษาญี่ปุ่น คละรูปแบบและเขียนเป็นคำว่าโอไมวาอุซาเนียโกเมนิฟุคุชิชิรายะยารุโอโมกาโคโคนิฮิรุกะรุยเทอิมาสึฉันจะแก้แค้นให้อุซาเนียโกโอไมวาอุซาเนียโกโทเมนิฟุคุชิชิเทยารุฉันจะแก้แค้นให้กับอุซาเนียโกชิโร่พังะรีบเอาจดหมายนี้มาเก็บใส่ซอง แล้วก็โยนทั้งซองนั้นนะทิ้งลงไปที่ถังขยะส่วนตัวของเขา เขาพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่ตัดสินใจทำงานต่อโดยท่าทีที่หวาดระแวง